ท่านญาติโยมพุทธบริษัท ผู้วิบวับทุกคนทุกท่าน อีกวาระหนึ่งที่จะได้มาปรารภเพื่อให้กำลังใจ ซึ่งถือว่าเป็นญาติโยมที่ได้มีความเป็นญาติกันโดยตั้งแต่สายโลหิต ออกไปจนถึงว่าเป็นญาติธรรมแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมโลกทั้งหมดทุกคนทุกท่าน ก็ในช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาโควิด -19 หรือว่าโควิด -19 ระลอกที่ 3 ระลอกนี้นี่ถือว่ามีคนตายหนักนะไม่ใช่น้อยตายแต่ละตายรายวันก็ว่าได้ แล้วก็ตายหนักนะในไม่ว่าจะเป็นจังหวัดที่อาตมาภาพได้อยู่ก็คือพังงาเอง อันนี้ยังไม่มีใครตาย แต่เป็นก็40กว่าคนแล้วนะ อันนี้ก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่ แล้วก็ในหลายๆจังหวัดก็เพิ่มขึ้นอย่างที่ไม่น่าเชื่อ อนุโมทนาทุกคนทุกท่านที่ขึ้นมาคอมเมนต์แล้วก็เข้ามาไม่ว่าจะกดถูกใจกดหัวใจหรือกดอะไรก็ตาม ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิด แต่เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ต้องทำใจ อาตมาภาพนั่งดูว่ามันเป็นยุคที่มันเป็นวิกฤตจริงๆคนโยมมันเกิดจากวินัยนมัสการครับท่านพระอาจารย์มันเกิดจากวินัยท่านพระอาจารย์อ๊อฟมันเกิดจากวิกฤตแล้วก็เกิดจากวินัย ตอนนี้มันลามไปหมดแล้ว มีคนพูดหยอกพูดล้อพูดเล่นว่ากุ้งมหาชัยนี่ที่วันแน่แล้ววันรอบสองก็บอกว่ากุ้งจากที่นั่นนะเห็นไหมคุณโยมไปแพ้หอยทองหล่อแล้ว อันนี้ว่ามันเกิดขึ้นมันเกิดจากกิเลสของคนกิเลสของคนมันไม่สิ้นสุดเท่าน้ำในมหาสมุทรนี่มันเป็นสิ่งที่พูดให้เราท่านทั้งหลายนั้นต้องสดับรับฟังแล้วก็ต้องคิดกันว่าจริงหรือเท็จเดี๋ยวอาตมาขออนุญาตเปิดพัดลมก่อนยุงมากโยมอาตมานั่ง ท่านทั้งหลายดูว่ามันจริงหรือเท็จว่า ในยุคปัจจุบันนี้คุณโยม ในยุคปัจจุบันนี้เราเห็นว่า อาตมาว่าคนนี่มีเมตตาค่อนข้างที่จะ มีแต่ว่ามันน้อยลง จริงๆในยุคนี้มันไม่ใช่ยุคที่ว่าเราจะต้องไปโทษใคร ว่าคนนั้นผิดคนนี้ผิดมันเป็นยุคที่เราต้องให้กำลังใจกัน แต่ว่าใครอยากติดบ้างไม่มีใครอยากติดไอ้พวกหนุกพวกร้อยที่ออกไปหนุกไปร้อย ไปโดยที่มันไม่มีประโยชน์ออกไปไอ้พวกนั้นนะสมควรด่า แต่บุคคลที่ออกไปทำงานไปทำการไปตามวิถีชีวิตนั่นคุณโยมบางคนถ้าอยู่บ้านอดตาย ท่านต้องเข้าใจความหมายของชีวิตว่าถ้าอยู่บ้านอดตายมันจึงมีความจำเป็นต้องออกไปดิ้นรน อันนี้ท่านทั้งหลายต้องทำความเข้าใจแล้วก็เข้าใจเขา เขาเรียกว่าเอาใจเขามาใส่ใจเรา นะเอาใจเขามาใส่ใจเราอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด อย่าง มันเป็นเรื่องที่เราท่านทั้งหลายต้องทำความเข้าใจกัน อาตมาเลยขึ้นมาในวันนี้แล้วก็มาบรรยาย อนุโมทนาบุญโยมจากหาดใหญ่เข้าใจคุณโยมน่ากลัว โควิดรอบนี้น่ากลัวมันไม่ได้เป็นแต่โรคทางกายเท่านั้นแต่มันทำให้คนเป็นโรคทางจิตนะ ร่างกายของคนนี่มันแปลกถ้าเราคิดว่าเราเจ็บหัวมันเจ็บหัวนะ โยมคิดว่าโยมตัวร้อนจับตัวมันร้อนนะเนี่ย คิดอะไรแล้วเป็นไอ้นั่นเนี่ยอาตมาแรกๆเนี่ยก่อนหน้านี้ นี่เพิ่งไปตรวจมาเมื่อไม่กี่วันคุณโยมเลยขึ้นเป็นคติหนุกๆกัน อาตมาขึ้นเป็นคติหนุกๆว่า แม้ชีวิตจะติดลบแต่อย่าให้ผลที่พบมันติดบวกหมายความว่าชีวิตเราช่วงนี้ติดลบแต่ผลที่พบมันอย่าติดบวกอย่าเป็นบวกมันเป็นลบแต่ผลตรวจโควิดนะคุณโยม อันนี้พูดขึ้นมาว่าอย่างนั้นเรามาคุยกันว่าเราท่านทั้งหลายตอนนี้เราฟังกันอยู่1,100 กว่าคน อาตมาพูดว่าเราท่านทั้งหลายเมื่อเข้ามาฟังแล้ววัน มาช่วยกันแสดงความคิดเห็น มาช่วยกันหนึ่งคนหนึ่งความคิดหนึ่งชีวิตหนึ่งความขวัญหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์เนี่ยหนึ่งเดียวนั้นคือการหาความสุขที่แท้จริง เนี่ยเรามาคุยกันว่า อาตมาขึ้นมาว่า คำถามมาว่าทำอย่างไร ให้ไม่ทุกข์ในนี่ทำอย่างไรให้เป็นสุขในยุค ที่ทุกข์กันทุกคน ในโยมดู นะ ทำยังไงอะชีวิตนี้คุณโยมดู คนขายก็บนนะบน ขายของไม่ได้พันนั้นพันนี้ คนขายก็ขายของไม่ได้ คนซื้อก็ไม่หานออกซื้อ เนี่ยคุณโยมดู คนขายขายไม่ได้ คนซื้อก็ไม่หาญออกซื้อ เนี่ยชีวิตมันเลยบอกว่า อาตมาเคยพูดว่าไอ้ new normal มันเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้ามันไม่มี new idea หมายถึงว่าชีวิตใหม่เกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าไม่มีความคิดใหม่ ความคิดใหม่บนโลกใบนี้ต้องเกิดขึ้นคุณโยม ความคิดใหม่เกิดขึ้นจากอะไร เกิดขึ้นจากสี่อย่าง สี่อย่างพอ หนึ่งเข้าใจ หนึ่งเข้าใจ สองทำใจ สามปล่อยวาง และสี่มองทุกอย่างให้เป็นเรื่องธรรมดา สุราษฎร์ก็เยอะโยม ตอนนี้สุราษฎร์ก็เยอะ เยอะ เยอะ มันเพิ่มขึ้นเม็ดอะ นี่ในพังงานี่จากรอบแรกไม่มี มาจนถึงตอนนี้พังงาเราไป 40 เหลือเกือบ 50 แล้ว มันเป็นสิ่งที่ถือว่าเมืองสวยในหุบเขาหรือเมืองเล็กๆ ถือว่าเป็นจังหวัดเล็กๆ ที่ไม่ได้ใหญ่โตอะไร เวลาพูดถึงจังหวัดพังงา อาตมาไปไหน เขาถามว่าเป็นพระที่ไหน อาตมาว่าพระพังงา เขาถามว่าพังงาอยู่ก่อน อยู่แค่ภูเก็ตไหม อาตมาว่าถ้าไม่ผ่านพังงาก็ไปภูเก็ตยากแล้ว ไม่ว่าจะมาทางไหนมันก็ต้องผ่านนะ ยกเว้นทางเล เผื่อถ้าบางทีอาจจะไม่ผ่าน นี่พูดว่า หนึ่งเข้าใจ ตอนนี้เราต้องทำความเข้าใจกับโควิดว่าโควิดมันติดตรงไหนบ้างอะคุณโยม โควิดมันติดทางไหนบ้าง นี่หนึ่งต้องทำความเข้าใจกับมันก่อนว่าโควิดมันติดทางไหน แมสใส่ไปนะ แม่เอ้ย นครแค่ออกรอยนู่นหลวงพ่อบอก แมสนี่ใส่ไปนะ มันจะตายอะไรนักหนาแค่ใส่แมส ระหว่างหายใจไม่ออกกับไม่หายใจ อันโยมเลือกเอาอะไร จะเอาอะไร เอา อาตมาว่าให้เลือกเอา รัฐบาลก็ปรับตั้งแต่ 6,000 ขึ้น 12,000 ขึ้น 12,000 ขึ้นไป 20,000 เลือกเอาในระหว่างหายใจไม่สะดวกกับไม่หายใจเลย โยมเอาอะไร ให้เลือกเอาพะนั้นนะ คนนี่มันมีนิสัยอยู่อย่างหนึ่ง เขาเรียกว่ายิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ ถ้าห้ามนี่โยมแล โยมแล ห้ามว่าออกจากบ้านต้องใส่ พอพูดปะนั้น ไม่ใส่ แล วันนั้นนะ นั่นแหละยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ ประเทศไทยเรารอเตียงคุณโยม แต่อินเดียเขารอเผา โยมดูนะ โยมดู ประเทศไทยรอเตียง แต่อินเดียรอเผา แสดงว่าชีวิตของพวกเรามันดีกว่าหลายๆ ที่ซะด้วยซ้ำ พอชีวิตมันดีแล้วเนี่ย ต้องช่วยกันนะคุณโยม ต้องช่วยกันนี่ อาตมาเลยพูดว่าหนึ่งว่าเข้าใจ เข้าใจว่าโควิดมันเผยแพร่ทางไหนบ้าง ไอ้จับไอ้ฉวยสิ่งของ ถ้าคนติด มันก็ติด มีโอกาสติด แต่การพูดเนี่ยนั่งแก้ๆ กัน บางคนแหลงกันเหมือนจะทิ่มหูกัน เหมือนจะนั่งกันแหลงมาถึงกัน โดยเฉพาะคนใต้ ความเป็นจริงแล้ว นมัสการหลวงสตังค์ ความเป็นจริงแล้วคนใต้นี่ถึงไม่นั่งแก้กันนะ คนใต้จริงๆ โอกาสติดเชื้อโควิดนี่ เราอยู่กันคนละโซไปกว่านะ ยองเหลงก็ได้ยินนะ ไม่ใช่ธรรมดานั่น นี่เราดูคุณโยม เนี่ยอาตมาพูดว่าหนึ่งเข้าใจ อาตมานอนแลข่าว หรือว่ารับฟังข่าวนี่ บางทีเรารับฟังแต่อาตมาไม่เครียดอะไรนะ แต่อาตมาพูดว่า นั่นแหละธรรมดาคุณโยม คุณโยมหนิงธรรมดา เงียบมาก ขายของยากมาก แต่นี่ธรรมดา โยมต้องทำใจ อย่าว่าแต่ขายของยาก บางคนไม่ได้ขายเลยโยม ไม่ธรรมดา บางคนไม่ได้ขายเลยโยม ไม่แรงหว่าเรา นั่นแหละคุณโยมต้องทำใจให้ได้ อาตมาเลยบอกว่าหนึ่งเข้าใจ หนึ่งเข้าใจในโควิดก่อน โควิดเกิดจากอะไร โควิดเกิดจากเชื้อโรค ทำยังไงป้องกันได้ เนี่ยอาตมายังคิดๆ อยู่นะ แลมันหนักแรง มันหนักกว่าเดิม แลมันเรื่อยๆ แรง เอาถุงหนมมัน เอาหนมปี๊บมัน เอาถุงนั้นนะ มาตัดไอ้ที่มันเป็นขวาออก ตัดออกครอบให้มันเหลือแต่จกนะ เดินแลเตียรำจีเข้าได้ ลาล่าอาตมาว่าต้องใช้ปี๊บกันแล้ว สวีเดนติด 800,000 คนแล้ว แลต้องเอาถุงหนมปี๊บมาครอบแล้วว่าเดิน นี่คุณโยมแลนะ นี่พูดว่าหนึ่งเข้าใจ เราไม่ค่อยเข้าใจในสภาพว่า เมื่อมันเกิดวิกฤตแล้วว่าทุกอย่างมันมีผลพวงกันไปหมด นี่วัดบางวัดก็ต้องปิดแล้ว รอบนี้เขาบอกว่า ให้วัดอาตมานี่เปิดรับเผา วัดอาตมานี่ไม่ซีเรียส แต่พูดถึงว่าตอนนี้หลายๆ วัดหรือบางวัดก็ไม่สามารถที่จะมาทำกับข้าวได้เหมือนรอบก่อน เพราะรอบนี้มันวิกฤตกันเป็นผลพวง พระบางจังหวัดก็ไม่ให้บิณฑบาตแล้ว นี่พระบางจังหวัดก็ไม่บิณฑบาตแล้ว มันเป็นอันตราย ถือว่าโยมหลายคนก็บอกว่าพระไม่ตาย ที่จริงตายเหมือนกันเนี่ย นั่นนะ นี่ถือว่าโชคดี คุณโยมเจ๊กนี่โชคดี แกบอกว่าหว่างนี้ข้าวสารไม่ค่อยได้กิน เน้นข้าวต้ม นั่นถูกต้องแล้ว ทำพลุยได้ทำไปก่อนคุณโยม ดีกว่าตายนี่ นี่หนึ่งเข้าใจ สองทำใจ อะไรที่ทำใจได้ช่วงนี้ต้องทำใจ ขายของไม่ได้ไม่เป็นไร อาตมาพูดไว้แล้วว่า เรานี่คุณโยม ให้เราสังเกตชีวิตของเราเอง ชีวิตของเราจะเอาไปพึ่งกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ มีประเทศบางประเทศโยมดู เขาไปทำพิธีบวงสรวงเทพเทวดากัน เพื่อให้มาช่วย จนลืมคิดไปว่า อัตตาหิ อัตตโน นาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน เอารถมาเจิมเหมือนกัน เอารถมาเจิมนี่อย่าไปพึ่งพระที่เจิม ให้ไปพึ่งคนขับ เจิมดีขนาดไหน เขียนยันต์รอบคัน พวงมาลัยเขียนจนไม่มีที่จับเลยก็ตาม แต่ถ้าขับบ้าๆ ตาย ท่านไม่ต้องไปซีเรียส อันนี้ซื้อรถเป็นล้านไปนั่งพึ่งคนเจิม อย่าพึ่งคนเจิม ให้พึ่งคนขับ ขับให้ดีมีวินัย อย่าปากไฟแดง ที่โค้งอย่าแซง ขับรถแรงอย่าไป ไปเรื่อยๆ อันนี้ถึง ไม่ต้องคิดอะไรมาก นี่พูดว่าสองทำใจ ทำใจให้ได้กับสภาพแบบนี้ อาตมาหยุดเทศน์มาแค่2 เดือนแล้วไม่ได้เทศน์เลย ไม่รับกิจนิมนต์อันใดเลย วันนี้ก็มามนต์หลามก็ไม่ได้ไป ทุกคนที่ฟังอยู่ก็อย่าเพิ่งด่า ถ้ารับงานใดงานหนึ่งอีก 3-4 งาน ต้องด่าอาตมาแน่ว่าอาตมานี่เป็นคนเลือกงาน แต่จริงอาตมาเป็นพระไม่ได้กลัวตาย แต่อยู่ตามมติที่ชาวบ้านบอกว่าขอให้อยู่ก่อนแล้วค่อยไปวันหลัง นี่เราก็ต้องอยู่ปานนี้ ไม่ใช่ว่าพระกลัวตาย แต่พระกำลังทำหน้าที่ให้เราท่านทั้งหลายรู้ว่า ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตน ไม่ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อาตมาแหลงกี่ทีแล้ว นี่โควิดมาก็ดีอย่างครับ ได้มีเวลาอยู่กับลูกกับเมียมากขึ้น ได้มีเวลาแลพ่อแม่ ไอ้นั่นเขาเรียกว่าข้อดี ทุกอย่างคุณโยมมีชั่วต้องมีดี ที่จีนเขาเรียกว่าหยินหยางกันโยมแล มันมีขาวมันต้องมีดำ คนมันมีขาวต้องมีดำ ในข้อเสียของโควิดคือการทำให้คนเสียชีวิตเพิ่มมากขึ้น แต่ข้อดีของมันเนี่ยคุณโยม หนึ่ง คุณโยมแลนะ บางจังหวัดเขาปิดตี 10 ตี 11 คุณโยม พอตี 10 ตี 10 ตี 11 ไม่ได้เที่ยวราร่าอยู่เห็นไหม เดี๋ยวนี้ต้องเก็บหลบบ้าน ถ้ามีเมียน้อยก็ไม่จะได้ไปหาแล้วช่วงนี้ ไปหาไม่ได้ เนี่ย เราแลไว้ อาตมาอนุโมทนาบุญด้วยโยมว่า ดีใจด้วยที่พี่หลวงไม่ไอแล้ว ตรวจวันนั้นเขาแยงหมูกแล้วไม่พบโควิด รอดไปวาสนาไปอาตมา ที่จริงก็จะราร่าอยู่ในกุฏิคนเดียวในเหล่า นี่ บอกว่าสองทำใจ ทำใจให้ได้ ทำใจให้ได้ สามปล่อยวาง ท่านจำไว้ อุปมาความคิดเราก็เหมือนการกำมือปะเนี้ย เนี่ยชีวิตเราเหมือนการกำมือ ยึดติดยึดถือยึดให้แน่น กำไม่มากปะนี้ มันก็เรียบร้อยชีวิต นมัสการท่านพี่หลวงเดีย มาดูขายน้ำจากขายแนวหลามเลยล่ะ กำปะเนี่ย ยิ่งกำยิ่งแน่น คนยิ่งยึด ยิ่งติด ยิ่งเจ็บ ยิ่งช้ำ สู้การปล่อย แต่ไม่ได้หมายถึงว่าให้โยมปล่อยแบบไม่คิดอะไรเลย ไอ้นั่นก็เกินไป มันต้องคิด แต่มันต้องคิดให้เป็น อย่าไปคิดแบบเร่อๆ อย่าไปคิดแบบขวางหวัน ไอ้พวกนั้นก็มันสุดโต่งเกินไป ไอ้พวกนี้ มันไอ้นั่นก็คิดมาไกลเข้าท่าเหมือนกันนะ อาตมาว่า คิดให้มันเป็นไปได้ตามความจริง คำว่าปล่อยวางในที่นี้หมายถึงอะไรบ้างคุณโยม ปล่อยวางในชีวิต ปล่อยวางในความคิด ปล่อยวางในอารมณ์ ปล่อยวางในการกระทำ มันปล่อยวางปะเนี่ย เนี่ยอาตมาพูดให้โยมฟังนะ เนี่ยอาตมานี่ข้อดีของโควิด คือการทำให้ชีวิตอาตมาน้ำหนักเพิ่มขึ้น นี่ตอนนี้แค่ 70 แล้ว ไม่แน่แต่ว่าอาตมาจะนี่เราอาจจะไม่ตายกับโควิด ไม่ตายกับเบาหวานก็ความดันเหมือนหลวงเดียว่าจริงนะ นี่ช่วงนี้ไม่รู้อะ ไม่รู้อะไรต่ออะไร ทำอะไรก็ทำ โควิดไม่เป็นเป็นเบาหวานแทนนะว่า <laughs> มีโอกาสท่านมาหามีโอกาสเนี่ยเรามาพูดรอบแรกคุณโยมเลยนะรอบแรกเราจัดเทศอาตมาเราช่วยกันจัดพระในภาคใต้เราช่วยกันจัดเป็นซีซั่นแรกเรามาช่วยกันซีซั่น 2มาช่วยซีซั่น 3นี่จริงๆที่ไม่ได้ค่อยขึ้นเพราะว่าเราไม่ได้ปิดเมืองแล้วเราก็ไม่ได้ล็อกดาวน์แบบเวลานั้น ทำให้หลายคนหลายท่านไม่สามารถที่จะมีเวลาฟัง นี่ตอนนี้ฟังกันทั้งหมด200ชัดเจนว่าท่านแหลงรอย ชัดเจนที่สุดว่าหลวงตาตังวัดยางใหญ่ เห็นไหมคุณโยมเห็นไหม นี่พระเราก็มาให้กำลังใจนี่คุณโยมสิ่งที่เราต้องทำกันให้กำลังใจ อาตมาเพื่อนอยู่ระนองนู่นเป็นเจ้าหน้าที่วัฒนธรรมรู้อีกทีหนึ่งติดโควิด นู่นเพื่อนอาตมานู่น เป็นเจ้าหน้าที่พิธีการติดโควิดอาตมาโทรไปแหลงกันให้กำลังใจกันตลอดอาตมาว่าหาปลือไม่ทันตายมาสุดท้ายไม่ตายจริงกันในรอดแล้วนู่นนี่พูดปะนั้นนะให้กำลังใจกันคนเราคนบางทีมันจีชกมันจีตายแล้วให้กำลังใจย่อไปแต่พูดไปแต่พูดให้มันเป็นสิ่งดีๆนั่น ทำไมเรื่องดีๆแหลงไม่ได้อะเรื่องเพื่อนแหลงทั้งวันแหลงทั้งคืนแหลงได้ตลอดโควิดเป็นนั่นหาย โควิดเป็นนี่ยังรักษาหาย แต่เรื่องนินทาเพื่อนพูดเรื่องเพื่อนพูดเรื่องบ้าๆนี่รักษาไม่หายกี่หมอไม่หายหมอตายแล้วยังรักษาไม่หายเลย นี่เลยพูดว่าปล่อยวาง ปล่อยวางในชีวิตปล่อยวางอะไรบ้างทำใจรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นให้ได้ ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปแยแส ท่านไม่ต้องไปสนใจไหม โควิดมันสามารถทำให้คนที่เคยมีเงินมากที่สุดมาเครียดเหมือนกับคนที่ไม่มีเงินเลย เมื่อก่อนมันมีแต่ลูกน้องมันมีแต่คนที่อยู่รากหญ้าเท่านั้นที่นั่งเอามือกุมหัวยุคปัจจุบันนักธุรกิจร้อยล้านพันล้านนั่งเอามือกุมหัวเหมือนกับคนที่รากหญ้าแล้วท่านเลยนะ นั่นมันหมายความว่าอะไรคุณโยมอนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มันไม่เคยเครียดสุดท้ายมันต้องเครียด นั่นมันดีมันสอนให้คนเข้มแข็งขึ้นอาตมาพูดว่าปล่อยวางปล่อยวางอะไรเป็นพระปล่อยวางไม่นี่เป็นพระอาตมาพูดว่าวัดทุกวัดปล่อยวางไม่ต้องกลัว วัดทุกวัดปล่อยวางปล่อยวางตรงไหนคุณโยมช่วงนี้รู้ว่าทำอะไรไม่ได้ เอาธรรมะเข้ามาสอดแทรกมาให้กำลังใจ นี่วันนี้ถามว่านั่งแหลงเรื่องอะไร วันนี้ก็เป็นเรื่องเพื่อน ก็คือเรื่องของทุกคนนี่แหลงให้ทุกคนไม่เครียด นี่ท่านสตางค์บอกอยู่วัดอยู่บ้านอย่าคร้านทำงาน ไม่อดทำสักอย่าง ดีกว่าอยู่เฉยๆ แต่ถ้าเที่ยวไม่ทำไรกินนอนอย่างเดียว เดี๋ยวอด อันนั้นมันถูกต้อง นี่ทะเลนะ นี่ของหลวงสตางค์นี่หลายคนทักมาถามอาตมาขี้คร้านพูด เดี๋ยวหาว่าอาตมารีวิวสินค้า หาว่าอาตมาคร้านบ้า นี่มีทั้งเพของอาตมา นี่ข้างนี้ของหลวงตัง ข้างนี้ของอาตมา นี่สร้างไว้เป็นขวัญเป็นกำลังใจ นี่โควิด 2 นี่ไม่เป็นนะ ตั้งแต่ปลันตั้งนางกวักไม่ใช่เป็นโควิด ถามว่าทำไมไม่เป็น ไม่มีชีวิตแล้ว แต่ถ้าอาตมายังไม่แน่ก่อน ไม่แน่ นี่แต่ช่วงนี้อาตมาไม่ไปไหน เวลาคนมาพบนี่นั่งห่างกัน 2 เมตร นั่งแหลงกันได้ ไม่ต้องกลัว นี่พูดว่าปล่อยวาง ปล่อยวางในชีวิต นี่คุณโยม สุดท้ายมองทุกอย่างให้เป็นธรรมดา มองทุกอย่างให้เป็นธรรมดา มีอะไรบนโลกที่เกิดมาไม่พัง มีอะไรทั้งโลกเกิด อาตมาถามที ถ้าพ่อเฒ่าเราไม่ตาย เราไม่รู้จะอยู่ไหน พ่อเฒ่าเราทุกคนไม่ตายปะเนี่ย อาตมาถามที เกิดมาตั้งแต่นู่น มาตั้งแต่รุ่นพ่อเฒ่าแม่เฒ่า พ่อทวดแม่ทวด พ่อแก่แม่แก่ ไม่ตายกันสักคนนะ ไม่รู้จะอยู่ไหนกันเนี่ย อาตมาว่าธรรมชาติมันสรรสร้างมาดีแล้วมันคุณโยม ธรรมชาติมันสรรสร้างมาดีแล้ว มันเกิดขึ้นอยู่สักพักตายไป พอตายไป ไอ้คนนี้ตายไป ใบไม้เก่าไม่หล่น ใบไม้ใหม่มันจะขึ้นพรือ อาตมาถามที นี่มองให้มันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติ ไม่ต้องไปซีเรียส อาตมาเห็นหลายคนเนี่ยซีเรียส ตื่นตัวนะ แต่อย่าตื่นเต้น ตื่นตัวนะ คำว่าตื่นตัวในที่นี้หมายถึง โยมแล คำว่าตื่นตัวหมายถึงว่า ต้องฉลาดรู้อยู่ให้กับมันให้ได้ ฉลาดรู้อยู่กับมันให้ได้ ไปขายของข้างนอกไม่ได้ ขายในนี้ ในเฟซเนี่ย <coughs> ขายไปตา ไลฟ์สดไปตา แหลงไปตา ฟังก็ฟัง ไม่ฟังก็อย่าฟัง ขายได้ก็ขาย ขายไม่ได้ นั่งขายไปตา เอาตา แล้วมันไม่บายกว่าหลาว ไปจ้างร้านต้องยกร้าน นั่งขายหน้าโทรทัศน์ นั่งขายหน้าโทรศัพท์ ไม่ใช่ต้องลงทุนอะไรมาก ขายไปตา ทำไปตา ทำอะไรได้ ทำไปช่วงนี้ โยมแลว่าจริงเท็จ เอาโยมดูตา อาตมาเปิดดูในโทรศัพท์ ก่อนหน้าฤดูโควิด ปัจจัยที่โยมถวายอาตมาเก็บไว้ส่วนหนึ่ง ที่โยมถวายส่วนตัวเนี่ยอาตมามีเก็บไว้บ้าง ถึงไม่มาก อาตมาก็เก็บเอาไว้ส่วนหนึ่ง เอาไว้สร้างบุญ เอาไว้ประกอบบุญ อันนี้แต่เคยเที่ยวมาโพสต์ขายอะไรเนี่ย อาตมาซื้อ ช่วยซื้อ บางทีอาตมาฉันไม่จะได้ ซื้อแจกก็ซื้อ ถามว่าทำไมอะคุณโยม เป็นกำลังใจให้กับเขา เป็นกำลังใจ นี่พอแหลงแล้วคุณโยมอย่าหาว่าอาตมาแหลงหยาบ หลายคนขึ้นมา หลายคนเนี่ย นี่ พระอีขายจีวรมือสอง อย่าเพิ่งขายพี่หลวง <laughs> อย่าเพิ่งขาย นี่ พูด ขายอะไรได้ขายช่วงนี้ ธุรกิจเล็กๆ ทำไปคุณโยม เอา นมัสการหลวงพี่ วันนี้ พระนักเทศน์เราวันนี้ก็มากันครบเหมือนที่ทุกจังหวัด นิมนต์ นิมนต์ท่าน นิมนต์ นิมนต์ขึ้นมาเทศน์นะ นิมนต์ท่านขึ้นมาเทศน์ เดี๋ยวอาตมาจะเป็นส่วนลาว ช่วยแชร์ไป ช่วยแชร์กัน มาแหลงให้พ่อแม่พี่น้องชาวพุทธของเรา หรือว่าใครก็ได้ที่ฟังแล้ว พอได้มีความสุขกัน นี่โยมอนุโมทนาด้วย นี่น้องสาว น้องสาว โยมน้องสาวในตูนน้อง นี่ขายกันหมดแล้วช่วงนี้ ขายบ้าน ขายรถ ขายเรือ โควิดหมด สุดท้ายได้มาอยู่วัดเลย นี่เรียบร้อยมาเป็นเด็กวัด ไม่ต้องไปซีเรียส ไม่ต้องเครียดกับชีวิต อย่าไปคิดอะไรมาก อาตมาบอกแล้วใช้ชีวิตให้วิบวับ แม้ว่าตอนนี้มันอาจจะยับวิบมาแน่แล้ว <coughs> ไม่เอ่ยโยม อาตมาจะเอ่ยเนี่ยไม่ใช่ได้เป็นโควิด ถ้าอาตมาหยุดเทศน์หลายๆ วันวันนี้อาตมาไม่เอ่ย เพราะการใช้เสียงมันจะน้อย การใช้เสียงมันจะน้อย นี่ขึ้นมาพูดนะนี่ นี่คนฟัง 3,200 กว่าคน อนุโมทนาบุญด้วยคุณโยม นี่พูดนะ นี่พระนักเทศน์ก็เหมือนกัน ท่านไหนถ้าเกิดไม่ไปไหน ท่านขึ้นมาเทศน์ ท่านขึ้นมาแหลง พระพุทธศาสนาหรือศาสนาเราอย่าไปอยู่ในเชิงรับ ต่อไปต้องอยู่เชิงรุก ถามว่าทำไมต้องอยู่เชิงรุก หนึ่ง ตอนนี้คนมาวัดไม่ค่อยได้ คนถ้า 70-80 ปานนี้เขาไม่หันมาเลย เพราะเขากลัวว่าถ้าสัมผัสเชื้อไปแล้วเขาจะเครียด นี่วัดบางวัดปิดนะคุณโยม ถูกคุณโยม ต้องเรียนรู้และอยู่กับมันให้ได้ โยมไม่ต้องกลัวว่าโควิดมันจะสูญ โยมไม่ต้องกลัวมันจะสูญพันธุ์ อะไรก็ตามที่มันเป็นหายนะเกิดขึ้นมาแล้ว มันไม่มีคำว่าสูญพันธุ์ โยมจำคำพูดนี้ของอาตมาไว้ อาตมาเชื่อว่าโควิดมันไม่สูญพันธุ์แล้ว มันจะอยู่คู่กับโลกนี้ แต่เราต้องฉลาดตื่นรู้ว่าอยู่ยังไงอยู่กับมันให้ได้ อยู่พันพรืออยู่กับมันให้ได้ โรงเรียนว่าเทศน์ไอ้หวางทีว่าคืนนี้ ถ้าอาตมาเทศน์รุ่งมีใครจะอยู่รุ่งกับเรามั่งอะ <laughs> อย่างแต่เรานั่งเทศน์เรื่ออยู่ตายอย่างไรไม่เอาแล้ว เมื่อก่อนอาตมาเทศน์ปานนั้นนะ จะไปนั่งแหลงเริบเริบเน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 อเนอเรื่อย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  พอลืมตาแลไม่ยังใครแล้ว ยังแต่ลูกคนตายกับอาตมานั่งแหลงกันสองสามคน นั่นนะ นี่ฟังนะคุณโยม ฟังให้ดี เชื่ออาตมานี่ นี่โยมเชื่ออาตมา อาตมาพูดอยู่ บางคนไม่หาญขึ้นมาทำมาหากินขึ้นมานะจด อับอายขายขี้หน้ากลัวเพื่อนจิติฉินนินทา จังหวะนี้ไม่ต้องอายใคร ต่างคนต่างดิ้นรนให้รอดไปก่อน สิ่งที่น่าอายไม่ใช่การทำมาหากิน คือการเป็นตัวลิ้นที่เกาะกินคนอื่นนะ เป็นสิ่งที่น่าอายที่สุด การทำมาหากินไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยคุณโยมผักหญ้าซาปลีข้างบ้านอะไรเก็บมาวันนี้อาตมาเก็บเขือยาว วันนี้ก็มาปลูกเขือยาวพัฒนา หน่วยพัฒนาชุมชนมาปลูกเขือยาวไว้ให้ที่ข้าง สถานธรรมเอาไว้วันนี้ตัดไปแล้ว ตัดไปแจกโยมแล้วบอกโยมที่ทำกับข้าวมาถวายว่าอันนี้มอบให้แต่ต่อเช้าไม่ต้องผัดต้องแหลงไว้ก่อนพอรอบก่อนทำบันนั้นเนี่ยปลูกเอาไว้มากให้พระไปแจกโยมทั้งหมู่บ้านรุ่งเช้าผัดกันแต่เขือยาวแค่ตาย หลังๆต้องฉลาดบอกอันนี้มอบให้โยมนะพระไม่เอาเป็นพระไม่เอาอะไรกลับแล้วนี่ต้องพูดปะนั่นต้องหลักคอไว้ก่อนมันไม่ได้มันต่อเช้าฉันเขือยาวกันทั้งวัดเรา นี่พูดเลยโยม เนี่ย เราพูดกันให้มันง่ายๆนี่ บางทีมัน อาตมาว่ามันเข้าใจยากอาตมาไปดูนี่โยมดู เมื่อวานพังงาแทงกันแล้ว แทงกันไส้ลุเลย เห็นว่าหนุ่มคนงามต่างชาติแทงอีกคนหนึ่งนั่งกินเหล้ากันคุณโยมเลยเหล้าทำให้คนเป็นผีแสงสีทำให้ผีเป็นคนไอ้นั่นก็จริงอยู่ นี่เคยเลยมาพูดว่า นี่หลายคนว่ารอฟังอาตมามานานแล้วสาธุด้วยคุณโยมอยู่ที่เวียงสะใช่ไหม จังหวัดสุราษฎร์ธานีดูแลตัวเองดีๆคุณโยมนะ ดูแลตัวเองดีๆกันแหละนะ อาตมาก็สบายใจขึ้นมาพบญาติโยมแล้วก็สบายใจวิบวับวิบวับนะ เอาแต่เทศไอ้รุ่งทีเทศก็บอกว่าเลยว่าเทศไอ้รุ่งไปพุ่งโคนแล้วก็ไปนอนที่ปัตตานีโดนสักหน่วยสองหน่วยหลบบ้านเลย <laughs> เนี่ย โยมอย่าไปตอนนี้อย่าไปซีเรียสมีเงินเสริมสร้างบุญการทำบุญไม่ต้องทำกับตังก็ได้ โยมจำมาว่าไม่ต้องทำก็ได้ให้ทำนี่ ไม่มีตังมีตังทำตัง ไม่มีตังทำแรง ไม่มีแรงก็ทำด้วยการกำหนด โยมฟังไว้นะ นี่บางทีก็มองว่าพระนั้นตาล่อ อาตมาเห็นมาเยอะแล้วมองว่าพระตาล่ออาตมา เห็นคอมเมนต์หนึ่งแต่อาตมาไม่เอามาโพสต์ไม่เอามาพูด โยม ไม่รู้ว่าคนพุทธหรือศาสนาอะไร ปรากฏว่ามีพระอยู่กลุ่มหนึ่งไปแสดงออกถึงความคิดอะไรไม่รู้มีโยมคนหนึ่งขึ้นมาพูดว่า ถ้าพระเก่งจริงงั้น ให้หยุดขอข้าวชาวบ้านก่อนอันนี้เป็นความคิดที่ผิดมากแล้วมันผิดมาตั้งแต่ตอนไหนอาตมาไม่รู้ เขาเรียกว่าเป็นการโปรดสัตว์หมายถึงเป็นการสอนธรรมะสอนความจริงแล้วก็เป็นการให้คนนั้นได้ละความตระหนี่หรือความขี้เหนียว คนน่ะมันขี้เหนียว กิเลสของคนโยมจำเอาไว้ สิ่งหนึ่งที่มันทำไม่ได้เลย คือหนึ่งแย่งที่กันหากิน แย่งถิ่นกันอยู่ แย่งคู่กันพิศวาส แย่งอำนาจกันเป็นใหญ่ แย่งที่กันหากิน คุณโยมไปแลที่ที่มันเป็นทำเลทองดีๆ มันยอมซื้อ ยอมแย่ง ยอมชิง ยอมยิง ยอมฆ่ากันเพื่อชิง นั่นแย่งที่กันกิน แย่งถิ่นกันอยู่ คุณโยมไปดู แย่งคู่กันพิศวาส อันนี้แย่งคู่กันพิศวาส โยมแลตา ไอ้คนนี้ชอบคนนี้ ไอ้คนชอบหลามชอบไปเลย ชิงกันสุดท้ายได้ฆ่ากันนั่นแหละ สุดท้ายไม่ได้กันสักคนหนึ่ง สุดท้ายติดราง ไอ้ตัวหนึ่งติดราง ไอ้ตัวหนึ่งตาย ไอ้ตัวนี้ได้ผัวอื่น จบเลย ชีวิตจบกันแค่นั้น ไม่มีอะไรมาก แย่งคู่กันพิศวาส สุดท้ายแย่งอำนาจกันเป็นใหญ่ อันนี้ไม่ต้องแหลง มีให้เห็นทุกยุคทุกสมัย เดี๋ยวคนนั้นโจมตีคนนี้ คนนี้โจมตีคนนั้น เดี๋ยวฆ่ากันพันนั้น เดี๋ยวว่ากันพันนี้ มีทุกยุคทุกสมัย แต่ถ้าเราอยู่ให้มีสุขกัน มองทุกอย่างให้เป็นเรื่องธรรมดา มองให้มีความสุข 3,700 คนคุณโยม นี่พระขึ้นมาพูด ขึ้นมาปราศรัย ขึ้นมาทักทายกับท่านทั้งหลาย คืนนี้มีโอกาสหน่อยได้อ่านคอมเมนต์หลายคนหลายท่าน ท่านขึ้นมาแล้วก็มาปรารภ มาสวัสดี มาสาธุ ก็อนุโมทนาบุญ อาตมาถ้าว่างวันไหนเทศน์วันนั้นคุณโยมพรเนอะ แต่ถ้าไม่ว่างอาตมาก็ไม่ได้เทศน์ ไม่ใช่ว่าเรียกว่าเทศน์นี่ เรียกว่าขึ้นมาพบปะกันนะคุณโยมนะ ขึ้นมาพบปะมาคุยกัน อย่าเรียกว่าเทศน์ ถ้าเทศน์ต้องขึ้นธรรมาสน์มั่ง ต้องจุดเทียนมั่ง ต้องอาราธนาธรรมมั่ง วันนี้ขึ้นมาพบกันนะ ไม่ได้วิบวับอะไรมาก คุณโยม เมื่อช่วงนี้วิบวับไม่ใกล้รอด คุณโยมแลตาเหนียงข้างๆ ตา นี่เพราะว่าฉันแล้วก็นอน บางทีเมื่อคืนก็ทำสมาธิก่อนจำวัดไปอีกหนึ่ง ไปทำสมาธิ
นะ อ่ะ ได้นะคุณโยมนะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านด้วย และมีโอกาสอาตมาก็จะขึ้นมาอีกนะ ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้อาตมาก็จะขึ้นมาไลฟ์สด และก็จะกล่าวสารธรรมที่เป็นหลักเป็นการเป็นฐานให้มากกว่านี้